เอาละคุณแม่ของคุณส่งคุณมา ตามที่เธอเล่า คุณยังดื้อแต่งตัวเป็นผู้หญิง และพูดถึงตัวเองแบบเพศหญิงอยู่
ใช่ ฉันทะเลาะกับแม่
คำถามของผมก็คือ อะไรทำให้คุณเชื่อว่าตัวเอง ผมจะพูดยังไงดี มีสิทธิ์ที่จะใส่กระโปรงในฐานะชายหนุ่มครับ
ฉันไม่ใช่ผู้ชาย
ถ้าอย่างนั้นคุณเป็นผู้หญิงเหรอ
ฉันก็ไม่ได้พูดแบบนั้น
แล้วเพศของคุณคืออะไรกันแน่
ฉันไม่เคยสงสัยเพศของฉันแม้ว่าแฟชั่นสมัยนั้นจะพยายามปกปิดมันไว้ก็ตาม
คุณคิดว่าพ่อของคุณเป็นผู้ชายไหม
<laughs> ชายแท้มากๆเลยล่ะ
แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเขา แล้วคุณไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับเขาเหรอ
ไม่
แปลว่าคุณมีอัตลักษณ์ทางเพศเป็นหญิง